ไปดูฝั่งของเสี่ยแป้งนาโหนดหน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างแล้วเขาสู้กลับยิบตาเลยนะครับยิ่งล่าสุดเนี่ยนะครับมีคนถามว่าเอ๊ะมันมีคดีที่จะมีการตัดสินเนี่ยแป้งจะมาฟังคำตัดสินไหม ผมบอกเลยว่ายากครับ ทนายของเสี่ยแป้งนะครับเผยว่ายังไงก็ไม่มามอบตัวหรอกครับโดยวันที่ 25 ธันวาคมนี้นะครับจะมีการอ่านคำพิพากษาคดีเสี่ยแป้งพยายามหารเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับโดยตอนนี้นะครับก็ทางทนายของเสี่ยแป้งก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแป้งอยู่ไหนนะแต่ก็มีหน้าที่ในการรับมอบอำนาจมาร้องขอความเป็นธรรมให้เท่านั้นเองโดยเฉพาะฉบับที่3เนี่ยนะครับนี่เอกสารนะครับเขามีการหนังสือทำมาของแป้งนะที่มีการเขียนถึงการเรียกรับผลประโยชน์ขณะถูกคุมขังในเรือนจำซึ่งมีการระบุถึงเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์อัยการตำรวจโดยในส่วนของอัยการได้มีการดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องไปแล้วล่าสุดราชทัณฑ์เองก็มีคำสั่งออกจากราชการไว้ก่อน3คนราชทัณฑ์โดนแล้วนะนอกจากนี้เนี่ยทนายเสี่ยแป้งเองก็ยังให้สัมภาษณ์กระแสข่าวเกี่ยวกับการมอบตัวก็บอกเลยยังไงก็ไม่มอบหรอกครับเพราะว่ามันเป็นคดีอุกฉกรรจ์และตอนนี้หนีอยู่ด้วยนะนี่พูดให้ฟังเฉยๆนะโดยเหตุการณ์พยายามหารเจ้าพนักงานเนี่ยนะครับเหตุการณ์เกิดที่ร้านอาหารในจังหวัดพัทลุงเมื่อปี 64 คดีนี้มีอัตราโทษจำคุกตลอดชีวิตซึ่งมองว่าหากผลคำพิพากษาออกมาเป็นลักษณะที่อาจจะไม่ร้ายแรงก็อาจจะทำให้ไอ้แป้งเนี่ยนะตัดสินใจมอบตัวได้เร็วและง่ายขึ้นโอ้ยไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกอันนี้ทนายเขาพูดนะพูดว่าถ้าคดีออกมาว่าเอาง่ายๆว่าถ้ายกฟ้องอะไรมั้งอาจจะมามอบตัวแต่ผมรณรงค์ไม่เชื่อก็โดยจะมีผลทางตรงกับการเลือกของเสี่ยแป้งที่อาจจะเข้าหรือไม่เข้ามอบตัวส่วนกระแสเรื่องการข้ามขั้นตอนการมอบตัวนั้นทนายเสี่ยแป้งยืนยันว่าเป็นความจริงโดยจะมอบตัวกับนายตำรวจ 3-4 คนซึ่งเป็นบุคคลที่เสี่ยแป้งร้องขอและเชื่อใจโดยในกลุ่มดังกล่าวมีผบ.ตร.ด้วยนะอ๋อเหรอ มีผบ.ตร.ด้วยและตำรวจชื่อเล่นชื่ออซึ่งเป็นตำรวจที่เสี่ยแป้งไว้ใจและคุ้นเคยที่สุดไอ้ตำรวจที่ชื่ออนี่ใช่คนที่โดนผบ.ตร.สั่งสอบผ่านจเรตำรวจว่าเอาผิดวินัยหรือเปล่าว่าช่วยเสี่ยแป้งหนีใช่ไหมคนนี้ปะหรือยังไงคอมเมนต์มาให้หน่อยได้อยากรู้จริงๆใช่คนเดียวกันไหมเขาใช้ชื่อเป็นออ่างก็เลยไม่รู้ว่าใครไงสำหรับระยะเวลาที่ยืดออกไปเนี่ยนะครับจะยิ่งส่งผลให้เสี่ยแป้งเกิดความกังวลหรือไม่นักข่าวถามนะกรณีที่ตำรวจไล่ล่าจับกุมและอาจเกิดการต่อสู้ขัดขืนจนอาจจะถูกวิสามัญได้ทางทนายความก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่กังวลใจอยู่นะครับยิ่งไปกว่านั้นจากการพูดคุยกับญาติเองก็มีความกังวลเรื่องของความปลอดภัยกลัวจะโดนตัดตอนเพราะถ้าตัดตอนปุ๊บเนี่ยไม่มีใครแฉแล้วนะว่าส่วยภาคใต้เก็บเป็นยังไงเพราะแป้งนาโนดเนี่ยกุมความลับเรื่องส่วยภาคใต้ไว้เยอะมากมากๆอย่างไรก็ตามนะครับเขาก็บอกได้แค่ว่าจะสู้คดีหรือไม่ทนายก็ไม่รู้หรอกจ้าแล้วแต่เสี่ยแป้งเลยอ่ะมีคำถามทางบ้านนะครับรณรงค์คิดว่า25จะมาฟังคำพิพากษาหรือจะไปทิศทางไหนไหมไม่มาหรอกมาให้โง่แล้วหนีไปขนาดนั้นแล้วแนวโน้มมอบตัวหรือสู้คดีมันสู้แน่นอนสู้ยิบตายิ่งถ้ามันไม่อยู่ไทยมันก็ยิ่งสู้แต่ถ้ามันอยู่ไทยมันก็สู้อยู่ดีนี่ก็สู้อยู่นะเนี่ยสู้อยู่ตลอดแล้วไม่เห็นมันจะไม่สู้เลยแป้งอ่ะไม่มอบตัวหรอกถ้าอยากจะฝากถึงแป้งก็คงจะบอกว่าแป้งนาโนดบอกเลยนะ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วขออีกสักคลิปได้ไหมช่วยบอกหน่อยซิว่าวิธีการเก็บส่วยในภาคใต้เขาเก็บกันยังไงไหนๆถ้าเกิดจะโดนตัดตอนแล้วก็ทำคลิปส่งไว้ให้หน่อยแล้วกันนะตำรวจดีๆเขาจะได้เอาไปขยายผลไง